สามีดิฉันคือใคร
แต่วันนี้นะคะไม่ยอมเป็นนะคะ เพราะว่าต่างคนต่างแยก
นางนางไม่ใส่ซองร่วมนะเหมือนผัวใคร
ไม่ได้ใส่ซองร่วม
นี่ใครเป็นผัวใครเป็นเมีย
วันนี้แยกกัน
สามีภรรยาคู่กันแบบเออผัวจ้ะ
ไม่ใช่ผัวค่ะ
และลำดับต่อไปนะคะ
วันนี้แยกค่ะวันนี้
คู่สามีภรรยาตัวอย่างแห่งปีค่ะ คุณศุภชัยและคุณพัชราภาค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ได
เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาวเหมือนกัน
ใช่ก็น้องไดประกาศในงานนะคะว่าคู่ต่อไปก็คือคู่สามีภรรยาแห่งปีพี่เอก็งงว่าพี่ไดหมายถึงใครเพราะมันเหลือเราแล้วก็ปรากฏว่าเป็นศุภชัยกับพัชราภาพี่เอก็ทั้งขำแล้วก็ทั้งขึ้นไปด้วยไอ้เนี้ยค่ะเกรงไปด้วยว่าเดี๋ยวทำอะไรไม่เหมาะเดี๋ยวพี่อ้ำดุอีกเพราะว่าเวลาทำงานคู่กับพี่อ้ำมันนะเหมือนมีคุณครูอยู่ข้างๆกายไอ้เนี้ยค่ะเออ จริงๆจริงๆเออพอๆกับพี่อ้ำมันแหละค่ะแต่พี่เอไปแลกแบงค์ห้าร้อยด้วยครั้งนี้ไอ้เนี้ยค่ะเพื่อจะข่มพี่อ้ำไอ้เนี้ยค่ะใช่ไอ้เนี้ยค่ะตอนแรกพี่เออ่ะแบบเหมือนกับแบบเหมือนกับบอกว่ามันจะได้ดูกว้างๆใหญ่ๆไอ้เนี้ยค่ะแต่ก็ราคาพอๆกับพี่อ้ำไอ้เนี้ยค่ะ ค่ะโจทย์หลักก็คืออยู่ที่เจ้าบ่าวไอ้เนี้ยค่ะไม่ได้เกี่ยวกับดอกไม้ที่รับได้ไอ้เนี้ยค่ะพี่เอก็ว่าอาจรับดอกไม้ได้แล้วก็ต้องหาเจ้าบ่าวด้วยคู่กันอย่างเนี้ยค่ะ
ได้ยินสเปคที่พี่อ้ำพูดบนเวทีไหมคะ
ค่ะ ได้ยินค่ะขาวตีไอ้เนี้ยค่ะ
เขาเล่นเกมด้วย
เล่นเกมใช่ว่าพี่อ้ำเป็นคนชอบเล่นเกมทั้งวันทั้งคืนจริงๆอ่ะน่าจะมีอีกอย่างนึงต้องดูหนังจีนกับพี่อ้ำได้ด้วยไอ้เนี้ยค่ะอะไรแบบเนี้ยค่ะมันจะได้เป็นอะไรที่แบบว่าอยู่กันได้ตลอดไป แบบเหมือนเอ็นดูเหมือนพี่อ้ำแบบพี่พกก็ไม่เจอกันมานานแล้วอะค่ะพี่เอว่าไอ้เนี้ยค่ะแล้วเมื่อวานเป็นหนึ่งปีที่เหมือนกับเหมือนกับเหมือนกับได้เจอกันแล้วพี่เอก็เลยแซวพี่พกด้วยแซวพี่อ้ำด้วยเพราะว่าพี่เอว่าคนเราสุดท้ายก็เราเป็นเพื่อนที่ดีกันต่อกันได้ความรักอ่ะมันมีให้กับทุกฝ่ายได้เลยพี่เอว่าเราต้องนึกถึงเรื่องราวดีๆที่ที่เราผ่านมาเราไม่ต้องไปจำเรื่องราวอะไรที่มันมันเหมือนกับไม่สบายใจไอ้เนี้ยแล้วก็เราเดินต่อไปข้างหน้าดีกว่าไอ้เนี้ยค่ะ อะไรนะคะ เมื่อคืนพี่อ้ำกับพี่พกคุยกันไหมคุยกันค่ะคุยกันก็นั่งคุยกันที่ที่โต๊ะที่พี่เอนั่งโต๊ะนั้นเลยค่ะเป็นโต๊ะของของเพื่อนเจ้าสาวไอ้เนี้ยค่ะเพื่อนเจ้าบ่าวไอ้เนี้ยค่ะก็คือเหมือนกับต้องทำกิจกรรมร่วมกันนะคะก็ต้องเจอกันอยู่แล้วไอ้เนี้ยค่ะ สำหรับพี่เออ่ะพี่เอ แค่รู้สึกว่าเหมือนกับไม่อยากให้ใคร ในในโลกนี้ไม่รักกันอ่ะอยากให้รักกันแบบไหนก็ได้แบบพี่น้องแบบเพื่อนแบบแบบทำธุรกิจด้วยกันก็ได้อย่างเนี้ยค่ะพี่เออยากได้แค่นั้นพอพี่เอไม่อยากให้ให้เหมือนกับว่าไปไหนแล้วคนนั้นไปงานนั้นฉันไม่ไปดีกว่าอะไรแบบนี้พี่เอว่ามันมันไม่มีความสุขพี่เออยากได้ความสุขแล้วว่าตอนนี้พี่เลยก็เลยอยากให้ทุกคนรักกันเพราะเวลาเห็นคนคนรักกันแบบไหนก็แล้วแต่ความสุขมันอยู่ที่ใจเราเอง
อ้ำเขาแซวว่าเป็นสามีเป็นผัวเขาหน่อย
สามีเขา
คือแบบนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะมีอยู่วันหนึ่งนะคะน้องอ้ำค่ะเขาเจอกับน้องเมย์ก่อนวันแต่งแค่หนึ่งวันแล้วโทรมาหาพี่เอว่าพี่เอขานี่น้องเมย์จะขออนุญาตให้พี่เอกับพี่อ้ำเป็นผู้ใหญ่ ฝั่งเจ้าสาวเพื่อจะยกน้ำชา แล้วพี่เอบอกว่าน้องเมย์ถามพี่อ้ำหรือยัง น้องเมย์ก็บอกว่าเนี่ยนั่งอยู่กับพี่อ้ำเราก็พูดอะไรไม่ออกเลยไอ้เนี้ยอ๋อได้ค่ะได้ค่ะพี่อ้ำว่ายังไงก็อย่างนั้นไอ้เนี้ยแล้วพี่อ้ำก็โทรมาหลังจากแยกกับน้องเมย์ว่านี่ยกน้ำชามันต้องใส่ซองนะรู้ใช่ไหม ก็บอกเอ้าเหรอ ฉันไม่ใช่คนแบบฉันไม่ได้เคยทำแบบประเพณีจีนเคยทำแบบประเพณีไทยอย่างเนี้ยเออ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 ได้ใส่ซองได้อย่างนั้นได้เดี๋ยวจะไปกดเงินมาอย่างนั้นเผื่อด้วยนะพี่บอกว่า เราไม่ได้เป็นผัวเมียกันจะเผื่อกันได้ยังไงมันซองเดียวมันต้องเป็นผัวเมียกันอ้ำก็บอกว่าขับไปฮ่องกงที่มึงเข้าตมไม่ได้ก็ยังฉันยังบอกว่าเป็นเมียพี่เอได้เลยแล้วทำไมงานนี้จะเป็นผัวเมียไม่ได้อย่างเนี้ยพี่เอก็บอกว่าให้น้องเมย์ได้สองซองเออน้องอ้ำสักงานหนึ่ง
เออเออ
อย่างน้อยก็เป็นงานแต่งของเขาสักครั้งหนึ่งอย่างน้อยก็ได้จากพี่เอซองหนึ่งได้จากเธออีกซองหนึ่ง
เออ เออ
ก็เลยก็เลยลงตัวที่ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปกด เอ ที เอ็ม แล้วก็เอาเอามาเออโปะบนพานที่เจ้าสาวยกน้ำชามาให้อย่างเดียวค่ะก็เหมือนภาพที่ทุกคนเห็นในไอจีพี่เออย่างเดียว
ค่ะ เห็นบอกว่าขนลุกเลยพอเป็นสามีพี่อ้ำ
ใช่ก็น้องไดประกาศในงานนะคะว่าคู่ต่อไปก็คือคู่สามีภรรยาแห่งปีพี่เอก็งงว่าพี่ไดหมายถึงใครเพราะมันเหลือเราแล้วก็ปรากฏว่าเป็นศุภชัยกับพัชราภาพี่เอก็ทั้งขำแล้วก็ทั้งขึ้นไปด้วยอย่างเดียวค่ะเกรงไปด้วยว่าเดี๋ยวทำอะไรไม่เหมาะเดี๋ยวพี่อ้ำดุอีกเพราะว่าเวลาทำงานคู่กับพี่อ้ำมันนะเหมือนมีคุณครูอยู่ข้างๆกายอย่างเดียวค่ะเออเราก็เกรงอย่างเดียวค่ะ
ศุภชัย
คนก็โฟกัสว่าซองพี่เอ
เออ
อุ๊ยมันหนา
หนามา
หนา
มาก
ก
อ๋อ
เมย์เขาบอกหนามาก
จริงๆจริงๆเออพอๆกับพี่อ้ำมันแหละค่ะแต่พี่เอไปแลกแบงค์ห้าร้อยด้วยครั้งนี้ไอ้เนี้ยค่ะเพื่อจะข่มพี่อ้ำไอ้เนี้ยค่ะใช่ไอ้เนี้ยค่ะตอนแรกพี่เออ่ะแบบเหมือนกับแบบเหมือนกับบอกว่ามันจะได้ดูกว้างๆใหญ่ๆไอ้เนี้ยค่ะแต่ก็ราคาพอๆกับพี่อ้ำไอ้เนี้ยค่ะ
จะคมพี่อ้ำเหรอ
แต่เขาบอกว่าพี่เอกับพี่อ้ำแบบใส่เงินบัฟกัน
อ๋อก็บาฟกันค่ะตอนแรกก็พี่พี่อ้ำถามมาเท่าไหร่เวลาพี่เอใส่เท่าไหร่พี่อ้ำก็ก็ก็แกก็แบบว่าเอ็นดูก็บอกว่าเออเท่ากันก็ได้เดี๋ยวเท่ากันนี่เดี๋ยวค่ะ
งาน ค่ะแต่แต่เมย์เขาซาบซึ้งใจมากได้มีการพูดคุยกันไหมคะว่า
กอดกันน้ำตาไหลตลอดเลย
เพราะว่าเมย์บอกว่าเห็นตั้งแต่สมัยมหาลัยมาเป็นนางเอกอะไรเงี้ย
ใช่คือน้องเมย์เนี่ยต้องบอกก่อนพี่เออ่ะเป็นคนแรกที่รู้จักน้องเมย์ตอนนั้นพี่เอทำงานอยู่ นิตยสารเปรียว แล้วก็เรียกน้องเมย์มาถ่ายแบบ แล้วก็เมื่อคืนนะคะเซ็ตยี่สิบเอ็ด ปีเปรียวรู้สึกอะค่ะ ก็ครบเกือบทุกคนเลยอะก็ตั้งแต่น้องครีม น้องเมย์น้องเปิ้ลภารดี ทาทายังนะคะล็อตนั้นนะคะอั้มพัชราภา เมย์เฟื่องอารมณ์ พี่เอามาถ่ายกันหมดเลย แล้วเมื่อคืนอะเหมือน reunion อะค่ะล็อตนั้นเนี่ยเดียวค่ะ ก็เลยประทับใจก็เลยแบบทุกคนก็เป็นเพื่อนกันหมดรู้จักกันน้องครีมเปรมสินีเอยอะไรเอยอย่างเดียวค่ะ เมื่อวานก็เลยเหมือนกับเป็นงานแต่งแต่งน้องสาวตัวเองเหมือนตัวเองมีความสุขมากไอ้เนี้ยค่ะ เกือบจะพูดไปว่าเป็นเหมือนงานแต่งตัวเอง แต่ขอโทษนะคะ มันเหมือนงานแต่งน้องเมย์แล้วมันมีความสุขเหมือนเราเจอเจอคนที่หันไปทางไหน ก็เจอคนที่เรารักทุกคนไอ้เนี้ยค่ะอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ พี่อ้ำได้ดอกไม้ด้วย
ใช่คือตอนแรกอะค่ะ พี่อ้ำแบบว่าเออเหมือนกับเออแกก็ไม่คิดว่าแกจะได้ไอ้เนี้ยค่ะ พวกเราก็เสียสละแบบว่าทุกคนอย่าแย่งนะเออแหวกเพราะว่าวัยแกก็ถึงวันที่จะแต่งงานแล้วไอ้เนี้ยค่ะไอ้เนี้ยค่ะ
แหวกแหวกแหวก
พี่เอก็แหวกหมดเลยไอ้เนี้ยค่ะ แล้วพี่อ้ำก็เลยได้ไอ้เนี้ยค่ะ ช่อหนึ่งไอ้เนี้ยค่ะ
เราจะได้แต่งไหมคะ
อันนี้อันนี้ยังไม่ทราบค่ะโจทย์หลักก็คืออยู่ที่เจ้าบ่าวไอ้เนี้ยค่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับดอกไม้ที่รับได้ไอ้เนี้ยค่ะ พี่เอก็ว่าอาจรับดอกไม้ได้แล้วก็ต้องหาเจ้าบ่าวด้วยคู่กันอย่างเนี้ยค่ะ
ได้ยินสเปคที่พี่อ้ำพูดบนเวทีไหมคะ
ค่ะ ได้ยินค่ะขาวตีไอ้เนี้ยค่ะ
ข่าวที่เล่นเกมด้วยเออ
เล่นเกมใช่ว่าพี่อ้ำเป็นคนชอบเล่นเกมทั้งวันทั้งคืนจริงๆอ่ะน่าจะมีอีกอย่างหนึงต้องดูหนังจีนกับพี่อ้ำได้ด้วยไอ้เนี้ยค่ะ
อ๋อ
อะไรแบบเนี้ยค่ะ มันจะได้เป็นอะไรที่แบบว่าอยู่กันได้ตลอดไปไอ้เนี้ย
แล้วมีเข้าตามไปคะเพื่อนเจ้าบ่าวก็เยอะนะนี่
ครับ เพื่อนเจ้าบ่าวเยอะใช่เมื่อคืนเพื่อนเจ้าบ่าวเยอะมีความสุขมากไอ้เนี้ยค่ะ ก็เจอเจอทุกๆคนที่เราที่เราไม่เจอกันมาเป็นปีแล้วเราก็ได้เจอกันหมด แล้วมันเหมือนกับเหมือนกับสบายใจอะค่ะ เอออะไรแบบเนี้ยค่ะ
อย่างคนก็ไปแซวพี่พี่เอแซวพี่อาร์มว่าทำเหมือนแค้นแค้นเพื่อนเจ้าบ่าว
แต่คนก็โฟกัส สตอน แทนเพื่อนหรือเปล่า
แซวเล่นไปเรื่อยอะค่ะพี่เอก็พูดไปเรื่อยแต่แบบเหมือนเอ็นดูเหมือนพี่อ้ำแบบพี่พกก็ไม่เจอกันมานานแล้วอะค่ะพี่เอว่าไอ้เนี้ยค่ะ
เออ
แล้วเมื่อวานเป็นหนึ่งปีที่เหมือนกับเหมือนกับเหมือนกับได้เจอกัน แล้วพี่เอก็เลยแซวพี่พกด้วยแซวพี่อ้ำด้วยเพราะว่าพี่เอว่าคนเราสุดท้ายก็เราเป็นเพื่อนที่ดีกันต่อกันได้ความรักอะมันมีให้กับทุกฝ่ายได้เลยพี่เอว่าเราต้องนึกถึงเรื่องราวดีๆ ที่ที่เราผ่านมาเราไม่ต้องไปจำเรื่องราวอะไรที่มันมันเหมือนกับไม่สบายใจไอ้เนี้ยแล้วก็เราเดินต่อไปข้างหน้าดีกว่าไอ้เนี้ยค่ะ
อย่างหลายคนก็ยัง
ได้คุยกันไหม
อะไรนะคะ
ได้คุยกันไหมเอ่ยพี่อ้ำ
เมื่อคืนพี่อ้ำกับพี่บ๊อกคุยกันไหมคุยกันค่ะ คุยกันก็นั่งคุยกันที่ที่โต๊ะที่พี่เอนั่งโต๊ะนั้นเลยค่ะ เป็นโต๊ะของของเพื่อนเจ้าสาวไอ้เนี้ยค่ะ เพื่อนเจ้าบ่าวไอ้เนี้ยค่ะ ก็คือเหมือนกับต้องทำกิจกรรมร่วมกันนะคะก็ต้องเจอกันอยู่แล้วไอ้เนี้ยค่ะ
อย่างหลายคนก็ยังลุ้นพี่พกกับพี่
ว่าแบบ
ค่ะ
มีโอกาส
อ้ำ
ค่ะ
ไหม
สำหรับพี่เออะพี่เอ แค่รู้สึกว่าเหมือนกับไม่อยากให้ใคร ในในโลกนี้ไม่รักกันอะอยากให้รักกันแบบไหนก็ได้ แบบพี่น้องแบบเพื่อนแบบแบบทำธุรกิจด้วยกันก็ได้อย่างเนี้ยค่ะ พี่เออยากได้แค่นั้นพอพี่เอไม่อยากให้ให้เหมือนกับว่าไปไหนแล้ว คนนั้นไปงานนั้นฉันไม่ไปดีกว่าอะไรแบบนี้พี่เอว่ามันมันไม่มีความสุขพี่เออยากได้ความสุขแล้วว่าตอนนี้อะพี่เลยก็เลยอยากให้ทุกคนรักกันเพราะเวลาเห็นคนคนรักกันแบบไหนก็แล้วแต่ความสุขมันอยู่ที่ใจเราอย่างเนี้ยค่ะ
แต่ก็ราบรื่นดีใช่ไหมพี่หัวเราะ
ใช่มีความสุขมากหัวเราะจนพี่เอแอบหนีกลับอ่ะเขายังไม่กลับเลยพี่เอหนีกลับแล้วพี่เอไม่ไหวอ่ะพี่เอต้องมางานวันนี้อีกอ่ะมันเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองแล้วอ่ะพี่เอแบบ พี่เอนอนตีนอนสามชั่วโมงมาสามวันแล้วพี่เอกลัวเป็นล้มไปเลยหัวฟูกพื้นอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราก็สวยเกินพี่เอจนดารารุ่นน้องแอบเหยียบกระโปรง
ใช่เขาก็หมั่นไงคือจริงๆอ่ะน้องเมย์อะค่ะเขาจะให้ผ้ามาตัดชุดเจ้าสาว
เออ
แล้วผ้าพี่เอไม่พอตัว เพราะว่าคือเจ้าสาวคนอื่นเขาเป็นผู้หญิงร่างเล็กกันพี่เอก็ร่างเล็กแล้วแต่เราก็ก็เป็น แอล จี บี ที อะค่ะพี่เอก็เลยไปซื้อเพราะพี่เออยากมีหางยาวพี่เอก็เลยไปหาผ้าให้เหมือนกันที่สำเพ็งไอ้เนี้ยแต่ปรากฏว่าผ้าที่น้องเมย์ซื้อมันเป็นเหมือนเมืองนอกอย่างเดียว ก็เลยแบบได้มานิดหน่อยก็เลยต่อหาง ซึ่งคนอื่นก็ไม่มีหางไอ้เนี้ยพี่เอก็เอาผ้ามาต่อหางที่ไปหาซื้อมาเติมไอ้เนี้ยน้องอ้ำก็เลยหมั่นก็เลยเหยียบหาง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 อะไรนะคะเขาเรียก
กระโปรงปลา
ใช่ของพี่เอเดี๋ยวนั่นเรียกว่าทำไมเดินแล้วสะดุดล้มสะดุดล้มเหมือนใครมากระชากตลอดเลย เวลามาดูในคลิปเอาอ้ำนี่หว่าเดี๋ยว ตอนเหยียบไม่รู้เลยว่าเป็นใครเพราะว่ามัวแต่ถ่ายรูปกับคนโน้นคนนี้ชอบถ่ายรูปไอ้เนี้ยค่ะ ปรากฏใช่ปรากฏว่าโดนกันซีนโดยเอ่อผู้จัดการนี่เนี่ยค่ะใช่ใช่ใช่
เออคุณกลับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ